สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตา ความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้อง ผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานนะครับซึ่งในตอนที่ผ่านมาผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับถึงกลุ่มชนอีกกลุ่มชนหนึ่งที่เรียกว่าอัศฮาบุลไอกะห์ที่อัลกุรอานได้พูดถึงเอาไว้นะครับแต่ว่าอีก เขาเรียก อีกมุมมองหนึ่งนะที่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประวัติของนบีชูอีบผมก็ได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วเล่าแล้วในอัลกุรอานเนี่ยนะครับแต่ว่าในส่วนที่เป็นรายละเอียดที่ลงลึกกับกลุ่มชนนะครับมันมีอีกส่วนหนึ่งที่อัลกุรอานได้เล่าเอาไว้นะครับท่านนบีชูอีบได้ นำเอาวิธีการนะครับที่บรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยได้มีมุมมองนะครับว่า ได้ถ้าหากว่าเราไปติดตามการทำงานของนบีชูอีบเนี่ยนะเห็นว่ามีแนวทางที่เนียบในการทำงานมีวิธีการที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ปราณีตมีจิตวิทยาในการดะวะห์นะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเอาไว้ในอัลกุรอานแต่ในขณะเดียวกันนะครับ บรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยเขาก็ได้ชี้ให้เห็นนะถึง รายละเอียดต่างๆที่มีอยู่พี่น้องครับเราคงจะไม่ได้ฟังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แค่เพียงเอาเรื่องเอาราวนะครับเพราะว่าถ้าจะฟังเอาเรื่องราวเนี่ยเราก็จบไปตั้งแต่ในยุคของในเรื่องราวของนบีชูอิบแล้วแต่ว่าในส่วนที่เป็นรายละเอียดนะครับที่ ไปมีข้อคิดมีวิทยาปัญญาที่อัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้นะครับซึ่งเรื่องของอัศฮาบุลไอกะห์เนี่ยนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงลงโทษเอาไว้เนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาได้เล่าไว้ถึง3แห่งด้วยกันในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ แล้ว มันเป็นอย่างไรอะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเรื่องเดียวกันกับชนกลุ่มเดียวกันแต่ว่ามีการเล่าอัลลอฮ์ได้เล่าไว้แบบติกรอสนะติกรอสก็คือเล่าไว้แบบซ้ำนั่นแสดงว่ามันไม่ใช่เป็นการที่ว่า เล่าแล้วเล่าอีกนะครับ หรือว่าจำไม่ได้เหมือนกับที่ คนลักษณะเนี่ยมาเกิด ถ้าเป็นลักษณะของมนุษย์เนี่ยนะครับบางทีเรื่องราวต่างๆพอสูงอายุขึ้นมาแล้วนะครับเล่าเจอคนนี้ก็เล่าก็เรื่องเก่าพอเจออีกที่ก็เล่าก็เรื่องเก่านะครับ มันในอัลกุรอานนั้นนะครับมันบริสุทธิ์นะครับหรือว่ามีความตันซีนะครับมีความบริสุทธิ์สะอาดจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์เล่าไปแล้วอยู่ในสุเราะห์นี้แล้วอัลลอฮ์ลืมพอถึงสุเราะห์นี้อัลลอฮ์เอามาเล่าใหม่บรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยนะครับเขามีมุมมองว่าเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีร่องรอยมีผลสะท้อนที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีประโยชน์อันมหาศาลมากมายในการที่อัลลอฮ์ได้เก็บเอานำเอามาเล่านะครับเพราะว่าอัศฮาบุลไอกาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยลงโทษสาม step ด้วยกันเดี๋ยวพี่น้องจะไปดูในตอนจบของพวกเขาเหล่านั้นนะครับ3 step ด้วยกันที่อัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้ในอัลกุรอานทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับเรายังอยู่ในอายะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวทรงเล่าเอาไว้นะครับว่านบีชูเอฟพอมาก็มาดะวะไอ้กลุ่มชนกลุ่มนี้เนี่ยพอก็ไปบูชากับต้นหมากรากไม้นะพวกผีสางนางไม้ที่อยู่ในป่าเจ้าป่าเจ้าเขานั่นแหละนะครับอันนี้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นี่เราก็คุ้นเคยกันอยู่นะครับเพราะว่าอะไรล่ะในยุคในสมัยนี้ถึงแม้ว่าจะก้าวไกลมามีเทคโนโลยีต่างๆมากมายแล้วก็ยังมีคนที่หลงผิดติดเอามานะครับจากกลุ่มชนต่างๆเห็นต้นไม้ใหญ่ๆก็คิดว่ามันมีคนที่ดูแลเห็นต้นไม้ใหญ่ๆก็คิดว่ามีคนที่อะไรสิงมีผู้ มีวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่นะครับอันนี้เป็นลักษณะนิสัยของอัศฮาบุลไอกะเพราะผมนำเรียนกับพี่น้องตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่าคำว่าอัศฮาบุลไอกะคือพวกกลุ่มที่บูชาต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นต้นไม้ที่ในป่าที่หนาบางนักวิชาการตัฟซีรก็บอกว่าอัศฮาบุลไอกะก็คือต้นไม้ชื่อต้นไม้ที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยบูชากันนะครับพี่น้องครับนบีชูเอฟก็มานะมาถึงนบีชูเอฟก็มาดะวะพวกเขาเหล่านั้นมาเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าโอ้กลุ่มชนของข้าเอ๋ยนะใช้ความอะไรใช้ความเป็นกันเอง เรียกแบบอะไรล่ะตะฮับบุบเรียกแบบแสดงความรักวัตตะฮันนุนนะแล้วก็ความเมตตานะครับโดยใช้คำพูดที่สื่อถึงความใกล้ชิดว่ายาโกมยาเกามิโอ้กลุ่มชนของข้าเอ๋ยพวกท่านทั้งหลายมีความเห็นว่าอย่างไรถ้าหากว่าหรือว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมหากว่าฉันเนี่ยอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องแนวทางที่เที่ยงตรงแล้วจากพระผู้อภิบาลของฉันวะรอซากอนีมินฮุริสกอนฮัสนาและก็พระผู้อภิบาลของฉันก็ได้ให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพกับฉันอย่าง ดีงามไม่ได้ฉันเนี่ย อดนะ ไม่ได้ให้ฉันเนี่ยอดเลย วะมาอุรีดุอันอุคอลิฟะกุมและก็ฉันเองก็ไม่ต้องการไม่ปรารถนาในการที่จะ มาแย้งย้อนนะมาฝ่าฝืนพวกท่านทั้งหลายอิลามาอันทากุมในสิ่งที่ฉันเนี่ยห้ามพวกท่านทั้งหลายอันหู้จากมัน อินอุรีดูอิลลัลอิสลาฮะฉันไม่ที่มาเนี่ยฉันเนี่ยไม่ได้นบีชูอิบก็ให้ถึงเจตจำนงนะครับอัลลอฮ์เล่านะว่านบีชูอิบก็แจ้งถึงจุดประสงค์เลยว่าที่มาเนี่ยนะที่ฉันมาเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรไม่ได้ปรารถนาอะไรเลยที่มาหาพวกท่านนะอิลลัลอิสลานอกเสียจากว่าอยากให้พวกท่านทั้งหลายในอิสลามกลับเนื้อกลับตัวจากสิ่งที่ผิดเนี่ยไปสู่สิ่งที่ถูกต้องนะมัสตะตอตุฉันเนี่ยนะมัสตะตอตุวะมาตอฟีกีอิลลาบิลลาฉันเนี่ยไม่มีความสามารถใดๆวะมาตอฟีกีนะแล้วก็ฉันก็ไม่มีทางไม่มีแนวทางใดๆที่จะให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยได้รับความสำเร็จสำลิดผลใดๆได้อิลลาบิลลานอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น อะลัยฮิตะวักกัลตุหลังจากนั้นนบีชูเอฟก็บอกว่าอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นที่ฉันมอบหมาย อะลัยฮิตะวักกัลตุวะอิลัยฮิอุนีบและอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นนะอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอะไรอุนีบฉันจะกลับไปก็คือจะเป็นผู้ที่สารภาพผิดต่อพระองค์นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับ อีก อายะหนึ่งหรือว่าอีกคำพูดหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าถึงนบีชูเอฟนะครับที่พูดกับกลุ่มชนของเขาเช่นเดียวกันพูดแบบ คำพูดที่มีความอะไรอ่ะบิไลนินวาริฟกินแบบมีความเมตตามีความสงสารมีความอ่อนหวานนะครับนบีชูเอฟพูดกับกลุ่มชนว่าไงวัสตักฟิรูร็อบบะกุมพวกท่านทั้งหลายมาขออภัยโทษต่อพระผู้อภิบาลของพวกท่านทั้งหลายเถิดนะ ซุมมาตูบูอิไลฮิหลังจากนั้นพวกท่านทั้งหลายก็จงอะไรเตาบัตตัวต่อพระองค์นะอินนะร็อบบีรอฮีมุนวะดูดแท้ที่จริงพระผู้อภิบาลของฉันนั้นเป็นผู้ที่รอฮีมุนวะดูดุนนะเป็นผู้ที่ทรงเมตตาและเป็นผู้ที่ทรงรักนะทรงเมตตาและทรงให้ความรักอย่างยั่งยืนเพียงองค์เดียวเท่านั้นพี่น้องครับอันนี้เป็นสำนวนนะที่นบีชูเอฟเนี่ยได้ไปพูดกับกลุ่มชนของเขาโดยที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่านะครับให้ พวกเราฟังพี่น้องครับหลังจากนั้น อัศฮาบุลไอกะฮ์เป็นไงมีท่าทีตอบรับ อย่างไรกับ การดะวะของนบีชูเอฟบ้างนะครับท่านนบีชูเอฟอะลัยฮิสสลามก็ทำหน้าที่ในการ เรียกร้องกลุ่มชนของเขาให้ไปสู่การอีมานด้วยกับการอะไรความเมตตาความรักความสงสาร กับพวกเขาเหล่านั้นแล้วก็ พวกเขาเหล่านั้นนะครับก็อะไรล่ะ โต้ตอบนะนบีชูเอฟมาแบบเขาเรียกเต็มไปด้วยกับความยะโส ความโอหังแล้วก็ความอะไรกระด้างนะครับฟะกอลูอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้อีกว่าอัศฮาบุลไอกาเนี่ยนะก็พูดกับนบีชูเอฟว่ายาชูเอฟโอ้เจ้าชูเอฟเอ๋ยนะมานัฟกอฮูกะซีรอนมิมมาตะกูลพวกเราไม่เข้าใจเลยนะที่อะไรที่ ไม่เข้าใจอย่างมากๆเลยจากสิ่งที่พวกท่านจากสิ่งที่ท่านกำลังพูดให้กับเรามาเนี่ยไม่เข้าใจทำไมล่ะเราจะทำอิบาดะห์มันก็เรื่องของเรา เราจะไหว้ใครกราบใครมันก็เรื่องของเราเจ้าก็มาห้ามเรา แล้วก็เราจะค้าขายเราจะปฏิสัมพันธ์เรื่องของเราค้าขายเราจะได้กำไรแกก็มาห้ามเราอีกไม่ให้ทำนะเพราะว่าอะไรที่นบีชูเอฟมาห้ามเนี่ยเพราะว่าขายแล้วก็โกงกิโลโกงตาชั่งนะครับอ้าวทีนี้ อัลลอฮ์ก็เล่านะว่าไอ้พวกนี้ก็ยะโสนะอัศฮาบุลไอกาเนี่ยยะโสหังแสดงความตะกับบรใส่นบีชูเอฟนะครับก็คืออะไรเราไม่รู้จริงๆเลยเขาบอกนะบรรดานักวิชาการตัฟซีรอธิบายคำพูดนี้ไว้ว่าไอลานะอะลัมฮะกีกอตมาตะดะอูนาอิไลเราไม่รู้ถึงแก่นแท้ข้อเท็จจริงที่ ท่านได้เรียกร้องเราไปยังมันเนี่ยมินตัรกิลเอาซานจากการที่เราจะไป ไหว้ไปบูชาผีสางนางไม้วัตซัรรุฟิลอัมวาลแล้วก็การใช้จ่ายทรัพย์สินของพวกเรา เราไม่เข้าใจ แกมาเรียกร้องเราให้ทิ้งทำไมไม่เข้าใจจริงๆว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรวัตซัรรุฟิลอัมวาลก็คือการจับจ่ายใช้สอยในทรัพย์สินของเราการค้าขายของเราการทำหน้าที่ของเราเราก็ทำของเรา อย่างเงี้ยซื้อขายของเราปกตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ กลุ่มชนพวกอัศฮาบุลไอกาเนี่ยก็ คาดโทษนบีชูเอฟว่าชูเอฟหากมาดแม้นว่าแกไม่หยุดที่จะมาเรียกร้องพวกเราอะนะ มาดแม้นนะว่าแกไม่หยุดที่จะมาเรียกร้องแน่นอนเราต้องใช้กำลังละ นะเราไม่สนใจแล้วนะฟะกอลูอัลลอฮ์ก็เล่าว่าอัศฮาบุลไอกาเนี่ยก็พูดกับนบีชูเอฟว่าอะไรอินนาลานารอกะฟีนาดออีฟาชูเอฟเอ๋ยนะเราเนี่ยมองเห็นเจ้าเป็นคนที่ว่าอ่อนแอเสียยิ่งนัก นารอกะนะนารอกะอะไลนานะอินนานารอกะฟีนาดออีฟาวะ บอกตรงๆเลยนะชูเอฟนะว่า เราเนี่ยมองเห็นเจ้าที่อยู่ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยแกนี่เป็นคนแบบไม่ได้มีอะไร ไม่มีค่าสำหรับพวกเราเลยเป็นคนที่อ่อนแอมากเลยเห็นไหม วะลาลารอตุกะลารจัมนากะวะมาอันตะอะไลนาบิอาซีซหากมาดแม้นว่าชูเอฟเจ้าไม่มีพวกนะเจ้าไม่มีสาวกเจ้าไม่มีกองหนุนนะลารจัมนากะเราจะขว้างเจ้า นะเราจะลงโทษเจ้าจะขว้างเจ้าวะมาอันตะอะไลนาบิอาซีซเพราะเจ้าไม่ได้เราพวกเราเนี่ยไม่ได้ถือว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีเกียรติไม่ถือว่าเจ้าเป็นผู้ที่เป็นนบีที่มาจากอัลลอฮ์เหมือนกับที่เจ้านั้นได้อ้างเลยนะครับอันนี้เป็นคำพูดของอัศฮาบุนไอกะที่โต้ตอบกับนบีชูเอฟในขณะที่ไปเรียกร้องนะครับ ฟัสตะมัรชูอัยบฟีดาวะติฮิม วะฮัดดะดะฮุมนะหลังจากนั้นนบีชูเอฟก็คงเขาเรียกทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างต่อเนื่องทำการดะวะอย่างต่อเนื่องนะคงเส้นคงวาไม่เลิกไอ้พวกนี้ขู่ว่า จะขว้างแล้วก็ไม่เลิกนะครับ วะฮัดดะดะฮุมบิอาซาบิลลายิ่งไปกว่านั้นนะครับนบีชูเอฟก็บอกนะเตือนพวกเขาเหล่านั้นว่า อาซาบของอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลงโทษนะ แต่ไอ้พวกนี้ก็หาอะไรหาได้ฟังนบีชูเอฟได้บอกแล้วว่าโทษนะไม่เชื่อไม่ฟังเนี่ยนะโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฟัลลัมยัสตะญีบูละ และในที่สุดพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ฟังนะมิได้นำพานะครับพวกเขาก็มิได้นำพาในการที่นบีชูเอฟเนี่ยได้ มาคาดโทษนะว่าอัลลอฮ์จะลงโทษฟะอันซัลลอฮุอะลัยฮิมุลอาซาบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงอาซาบ ชนกลุ่มนี้อัศฮาบุลไอกะนะครับอ้าว ทีนี้ทำไมอัลลอฮ์ตะอาลาลงอาซาบนะครับอ้าว บอกว่า ท่านนบีชูอิบอะลัยฮิสสลามเนี่ยนะครับพอไปดะวะห์กลุ่มชนของเขาก็พวกอัศฮาบุลไอกะนี่ทำยะโสโอหังใส่แล้วก็ไม่ตอบรับการเรียกร้องนะครับฟะดะอาร็อบบะฮูมุตะวักกิลันอะลัยฮิวะมุตะดอริอันนบีชูอิบอะลัยฮิสสลามก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุตะวักกิลันนะด้วยกับการอะไรมอบหมายว่ามุตะดอริอันนะ แล้วก็นอบน้อมถ่อมตนบีลูก็บินมัมลูอินบิลอีมานด้วยกับการเรียกพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระฉายานามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เต็มไปด้วยกับการอีมานก็อีลัน ดังที่นบีชูเอฟได้กล่าวนี่อัลลอฮ์เล่านะว่าพอหมดหนทางแล้วนบีชูเอฟพอไปพูดแล้วมันก็บอกทำไมหยุดแล้วมันจะขว้างนะ แล้วก็ฉันไม่ได้มองเห็นว่าแกเนี่ยเป็นคนที่ใหญ่โตเป็นคนที่มีเกียรติอะไรเลยนะมองว่าเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่อ่อนแออยู่ในกลุ่มของพวกเรานะครับเพราะนั้นถ้ามาหยุดเนี่ยจะขว้างนบีชูเอฟก็หมดละหนทางทำไงอ่ะขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่มอบหมายหลังจากที่ทำงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนี่ยนะครับก็อะไรขอดุอามอบหมายต่ออัลลอฮฺแล้วก็ขอดุอาอย่างนอบน้อมถ่อมตนโดยกล่าวว่าอะไรว่าซีอาร็อบบุนากุลละชัยอินพระผู้อภิบาลของเราเนี่ยทรงกว้างขวาง ทรงแผ่ไพศาลทรงกว้างขวางเหนือทุกๆสิ่ง อินมันวิชา ความรู้ของพระองค์นะครับก็คืออะไร โอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงแล้วพระองค์นั้นทรงรอบรู้เหนือทุกๆสิ่งนะความรู้ของพระองค์นั้นทรงครอบคลุมทรงแผ่ไพศาลเหนือทุกๆสิ่ง อัลลอฮิตะวักกัลนา นบีชูเอฟก็บอกว่านะอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นนะที่ ก้าหม่อมฉันเนี่ยตะวักกัลนามอบหมาย ร็อบบะนัฟตะไบนานาโอพระผู้อภิบาลของเรา นะอิฟตะไบนานาวะไบนากอมินาขอพระองค์ได้ทรงเปิดนะระหว่างพวกเราและระหว่างกลุ่มชนของพวกเราบิลฮัก ให้พวกเขาเหล่านั้นได้เห็นสัจธรรม นะได้รู้ว่าสิ่งที่เอามาพูดเนี่ยมันเป็นคำสอนมันเป็นความถูกต้องก็ให้เห็นว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกต้องด้วย อย่ามองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระอย่ามองว่าเป็นเรื่องที่เป็นคำสั่งสำอ้างอยากจะมาใหญ่อยากจะมาโตเหนือพวกเขานบีชูเอฟก็ขอนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องได้ยินกันอยู่เป็นประจำนะครับว่าอะไรร็อบบะนัฟตะไบนานาวะไบนะกอมีนาบิลฮักกิวะอันตะคอยรุลฟาติฮีนนะครับเป็นดูอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเอาไว้นะครับว่านบีชูเอฟเนี่ยขออย่างนี้ก็คืออัลลอฮฺสอนให้นบีเนี่ยกล่าวอย่างนี้นะครับร็อบบะนัฟตะไบนานา นบีชูเอฟบอกนะโอ้พระผู้อภิบาลของเราขอพระองค์ทรงเปิดให้กับพวกเราด้วยวะไบนะเกามินาบินฮัก แล้วก็ขอพระองค์ทรงเปิดให้กลุ่มชนของพวกเราด้วยให้เห็นสัจธรรมวะอันตะคอยรุ่นฟาติฮีนพระองค์องค์เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ที่อะไรเป็นผู้ที่เปิดนะได้อย่างดีที่สุดฟัสตยาบัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาละฮูอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงรับดุอาว่านัจญาฮูวัลมุมินีนัลลซีนกานูมาฮูมินันกาฟิรีและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งให้นบีชูเอฟนั้นปลอดภัยส่งให้บรรดาผู้ศรัทธา อีมานในคำสอนของนบีชูเอฟนั้นปลอดภัยนะครับอันนี้ดุอานี้นะครับบรรดานักวิชาการตัฟซีรได้มาบอกว่าเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นบีชูเอฟขอแล้วก็พอนบีชูเอฟขออัลลอฮฺก็รับดุอาเพราะนั้นเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับพี่น้องครับบรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยได้เอาผมเรียนกับพี่น้องแล้วนะครับว่าร็อบบานาร็อบบานาร็อบบานาเนี่ยนะว่าบรรดา มุสตัชริกีนเนี่ยมักจะสำอ้างแบบตื้นๆนะครับว่าเนี่ยคัมภีร์อัลกุรอานจะเป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วร็อบบานาเนี่ยอัลลอฮฺไปพูดกับพระเจ้าของเราใครอีก เห็นไหมครับแต่ไม่เข้าใจว่าร็อบบานานั้นเป็นคำพูดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าให้ฟังว่าเนี่ยนบีเนี่ยพอเวลาหมดหนทางแล้วก็หวนกลับมาหาอัลลอฮ์มาเรียกมาวอนขอต่ออัลลอฮ์ว่าร็อบบานา เหมือนกับนบีอาดัมพอเวลาหมดหนทางรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยทำผิดทำพลาดไปนบีอาดัมกับพระนางฮาวาก็มาขอกับอัลลอฮ์ว่าอะไรร็อบบานาซอลัมนา โอ้พระผู้อภิบาลของพวกเราเราได้อาธรรมไปแล้วนะเราผิดพลาดพลั้งพลาดไปแล้ว อัมฟุสนาวะอิลลัมตักฟิรละนาหากมาดแม้นว่าพระองค์ไม่ทรงเมตตาไม่ทรงอภัยให้กับพวกเราเนี่ยนะละนะกูนั้นนะมีนั่นคอซีรีนพวกเราก็จะเป็นผู้ที่ขาดทุนพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะที่บรรดามุสตัชริกีนเนี่ยเขาจะโจมตีกุรอานบอกว่าถ้าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺพูดร็อบบานาไปพูดกับใครเพราะนั้นเข้าใจเลยนะว่าร็อบบานาที่มีอยู่ในอัลกุรอานนั้นเป็นร็อบบานาที่อัลลอฮ์เล่าว่านบีขอต่อพระองค์เป็นถ้อยนะครับถ้อยมัทุรสที่นบีขอต่อพระองค์ครับพี่น้องครับวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม